ตอนที่ 10 เงามายาแห่งศิลาอาถรรพ์ หลังการต่อสู้กับหลี่เทียนหยุนซือหลงและหลานอิงอวีเดินทางไปยังหุบเขาศิลาอาถรรพ์สถานที่ซึ่งถูกกล่าวขานว่าเป็นแหล่งรวมพลังลี้ลับของพันธมิตรลับและเป็นที่ซ่อนของกุญแจชิ้นสำคัญชิ้นที่ 3 การเข้าสู่หุบเขา เมื่อทั้งสองมาถึงปากทางเข้าสู่หุบเขาพวกเขาเห็นเสาศิลาอาถรรพ์สูงตระหง่านล้อมรอบด้วยหมอกสีเทาเสาเหล่านี้มีอัครลึกลับที่เรืองแสงเป็นสีแดงสลับดำที่นี่มันเหมือนกับกำลังดูดพลังชีวิตเราออกไปทีละน้อยหลานอิงอวีกล่าวพลางจับแขนตัวเองที่เริ่มรู้สึกชา ต้องเป็นผลจากพลังคำสาปแน่ๆหยุนซือหลงกล่าวพร้อมเดินนำเข้าไป ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าไปในเขตของหุบเขาหมอกสีเทาก็ขยายตัวปกคลุมทุกทิศทางและเสียงกระซิบประหลาดดังขึ้นรอบตัว ภาพลวงตาแห่งความกลัว ทั้งสองเริ่มเห็นภาพลวงตาเกี่ยวกับความกลัวที่ฝังลึกในใจ หยุนซือหลงเห็นภาพครอบครัวของเขาถูกทำลายซ้ำๆเขาพยายามเอื้อมมือช่วยแต่ภาพเหล่านั้นกลับแตกสลายไป หลานอิงอวีเห็นตัวเองถูกทิ้งให้อยู่ลำพังในโลกที่ไร้พลังและไร้เพื่อนน้ำแข็งที่เธอเคยควบคุมได้กลับสลายหายไปต่อหน้าต่อตา เสียงกระซิบก้องขึ้นเจ้าคิดว่าเจ้าจะรอดพ้นจากสิ่งนี้ได้หรือ พลังแห่งความกล้าหาญ หยุนซือหลงสะบัดหน้าพลางตะโกนนี่คือคำลวงความกลัวของข้าไม่สามารถหยุดข้าได้เขาปลดปล่อยพลังอัคคีแดงออกมาเผาไม่หมอกและภาพลวงตาจนจางหาย หลานอิงอวีรวบรวมสมาธิและใช้พลังน้ำแข็งสร้างเกราะสะท้อนพลังสะท้อนกลับไปยังหมอกทำให้มันแตกสลายไป เราต้องไม่ยอมให้พวกมันควบคุมจิตใจเราหลานอิงอวีกล่าว การเผชิญหน้ากับศิลาอาถรรพ์ เมื่อทั้งสองมาถึงใจกลางของหุบเขาพวกเขาพบศิลาอาถรรพ์สีดำตั้งอยู่บนแท่นหินกุญแจชิ้นที่3ฝังอยู่ในศิลา แต่เมื่อหยุนซือหลงพยายามดึงกุญแจออกมาพื้นดินก็สั่นสะเทือนและศิลานั้นเริ่มแปรเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นยักษ์ศิลาขนาดมหึมา เจ้าคิดว่าจะได้กุญแจไปง่ายๆอย่างนั้นหรือยักษ์ศิลากล่าวด้วยเสียงดังก้อง การต่อสู้กับยักษ์ย้ายศิลา ยักษ์ย้ายศิลาโจมตีด้วยหมัดขนาดใหญ่ที่สามารถทำให้พื้นดินแตกร้าวหยุนซือหลงและหลานอิงอวีต้องใช้ความรวดเร็วในการหลบหลีก มันแข็งแกร่งเกินไปดาบน้ำแข็งของข้าไม่สามารถเจาะเกราะมันได้หลานอิงอวีกล่าว หยุนซือหลงคิดพลางมองไปที่แก่นพลังอัคคีแดงในมือบางทีพลังของข้าอาจทำให้มันอ่อนแอได้ เขาปลดปล่อยพลังอัคคีแดงพุ่งไตรยังยักษ์ศิลาเปลวไฟสามารถเผาผลึกพลังบนตัวของมันทำให้มันอ่อนแอแรง การผสานพลังเพื่อชัยชนะ หลานอิงอวีใช้โอกาสนี้สร้างดาบน้ำแข็งขนาดใหญ่แล้วพุ่งเข้าไปโจมตีจุดอ่อนที่เปลวไฟของหยุนซือหลงเผาไว้ ตอนนี้เลยอิงอวี ดาบน้ำแข็งแทงทะลุหัวใจของยักษ์ศิลาร่างของมันแตกสลายกลายเป็นฝุ่นละอองเผยให้เห็นกุญแจชิ้นที่3ที่ตกลงมาบนแท่น คำเตือนจากเงาใหม่ ทันทีที่พวกเขาได้กุญแจเสียงของเงาลึกลับก็ดังขึ้น ข้าคือซางเทียนผู้ครอบครองเงาสุดท้ายกุญแจที่เจ้าได้ไปเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความมืดที่แท้จริง หยุนซือหลงกำกุญแจแน่นและกล่าวด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าเจ้าจะมีพลังมากเพียงใดข้าก็จะหยุดพวกเจ้าให้ได้ บทสรุปของหุบเขาศิลาอาถรรพ์ ทั้งสองออกจากหุบเขาพร้อมกุญแจชิ้นที่3แต่รู้ดีว่าการเดินทางยังอีกยาวไกลและศัตรูในเงาก็เริ่มปรากฏตัวทีละคน